สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ่อพี่หลอดคือเก่าพี่น้องพี่หลอดว่ามาเลาะบรรยากาศเลาะทงเลาะทาครับพี่น้อง ไม่ได้ ไม่เสื้อฟรียังมาหรอกครับ มือถือไทยเอาพี่น้อง ครับ บรรยากาศพี่น้อง ครับ เห็นนะครับ พักพี่น้อง พักผมกับเปียครับพี่น้องท่านงามครับหรอครับ ครับ บักซี่ บักซี่ฝรั่งครับนี่ผมก็เปีย พี่น้อง นะครับประกาศพี่น้อง นี่หลอดกับมาไทย ช่วงเที่ยงเที่ยงไปหาบายเลยพี่น้อง ครับ กาดครับพี่น้อง นี่ครับ บักฮุ้งครับพี่น้อง นกไหลเดี๋ยวเสือกผูกไว้ครับ เสือขาดผูกไว้แล้วพี่น้อง นะครับ นะครับ เป็นผักสะระแหน่ครับพี่น้อง สะระแหน่ นี่ผักพริกครับนี่ พริกกำลังงามพี่น้อง ปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนนะครับหมองละสี่หาต้นพอได้เก็บกินครับพี่น้อง ครับ นะครับ อากาศร้อนครับมื้อนี้ เป็นใบกระเพาะครับพี่น้องนี่ ครับ เป็นดอกบัวแล้วครับ ประกาศ ย่างไปเลาะเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศพี่น้อง นะครับ บรรยากาศริมสระครับพี่น้อง อยู่ริมสระนี่นะครับ น้ำเว้นบ่มีเวียกกับมานอนอยู่ห่มนะครับ นี่ห่มคอครับพี่น้องนี่ น้ำยาบกสมกับว่ายากครับพุ่น หน่วยก็พอได้กินอยู่ครับหน่วยบกข้อ นะครับบรรยากาศพี่น้อง อยู่หิมสระนี่นะครับ พี่น้องบรรยากาศ ท้องไห้ท้องหน้าครับ ครับ ลมว่อยๆพี่น้อง โอ้ยแม่นปลาบอกเผาเลยพี่น้อง พูดนี่ไก่พุ่นครับ ครับ ปลาบอกเผาเลยครับพี่น้อง เจ้าปลูกหลายปีครับ ครับ บ่ได้ไปไทยพี่น้องเบิ่งยังเสือครับ นะครับ นะครับงัวก็ได้ หญ้าง่อมง่อมอยู่พี่น้องคุณ กลางทุ่งคุณพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ เลาะทุ่งเลาะท่าพี่น้อง ครับ ไทยพี่น้องมึงครับ นี่ต้นบักกอกพี่น้องคุณ กอกต้นนี้สิสุกรุ่นมูหรอครับ นี่หลอดที่ขยายเบิ่งครับ คุณครับ ดกครับก็ยังพี่น้อง บักกอก นะครับ ครับ ผมมีเวียกพี่น้องมาพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศเลาะทงเลาะทาสิดอกพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศอันนี้เป็นวัดสาวัดพี่น้องนี่ สาหน่วยพญหลอดเที่ยวหัวอาหารมาให้ป่านะครับอยู่คลิปเก่าๆพี่น้องคุณ ปลาดุกไงบอด นะครับ เดี๋ยวพญหลอดที่พามาเอาเงือให้ป่าจากมือหรอกครับ ป่าหลายซ้ำใด นะครับบรรยากาศพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้องครับผมอยากพาพี่น้องมาเลาะ ผมบรรยากาศรอบบ้านนี่สิหรอครับ ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ